สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ในแอป duscore.net นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ดูนะครับเป็นคู่ของแอสตันวิลล่านะครับพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมในอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เดือนมกราคมนะครับผมเดี๋ยวมากรอกอันดับกับคะแนนก่อนนะครับผมนะสำหรับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับทำได้ 5 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดส่วนลีดส์ยูไนเต็ดทำได้ 7 ประตูนะครับอันดับกับคะแนนนะครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 11 นะครับผมคะแนน 12 นะครับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ 14 นะครับผมคะแนน 17 นะครับผมนะสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมนะครับก็ไปดูสถิติแล้วก็มากรอกได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านต่อนะครับผมแอสตันวิลล่าต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับผมกดวิเคราะห์เลยสำหรับผลการคำนวณคู่นี้นะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ 66% นะครับผมสำหรับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกก็พอนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับผม 66% เองนะครับโอเคส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้เป็นทางของทีมเยือนนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 39% นะครับที่โปรแกรมให้มานะครับส่วนเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับมีอยู่ 36% นะครับก็ห่างกันไม่มากเลยนะครับผมห่างกันนิดเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะไปทางต่ำนะครับผมแล้วก็ไปทางของทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ไปเล่นรองที่ครึ่งลูกทางลีดส์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับผมตามโปรแกรมได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองตามได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยใครที่สนใจโปรแกรมก็ทักมารับได้ฟรีเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ